เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่า นี่เป็นเรื่องจริง หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องเล่า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ เล่าเรื่องหลอน คืนนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักสถานที่แห่งหนึ่ง สถานที่ที่หลายคนคิดว่าเต็มไปด้วยความสุขชั่วคราว แต่แท้จริงแล้วมันอาจเต็มไปด้วยความตายและคำสาป เรื่องนี้คือเรื่องของอาบอบนวดร้างกับคนชอบลองดี ตึกอาบอบนวดที่ไม่มีใครอยากพูดถึง ตึกสูงหกชั้น ตั้งตระหง่านอยู่ริมถนนสายรอง กลางวันมันดูเหมือนตึกธรรมดาธรรมดาทั่วไป ป้ายไฟสีซีดๆที่เขียนว่า นวลนภา แขวนอยู่ด้านหน้า แต่เมื่อถึงกลางคืน ป้ายไฟนั้นจะเปลี่ยนเป็นสีแดงกระพริบ เหมือนเรียกลูกค้าในความมืดพร้อมเสียงหัวเราะผู้หญิงแว่วๆมาจากข้างใน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน ที่นี่คืออาบอบนวดอันดับต้นๆของกรุงเทพ ห้องโถงใหญ่หรูหรา พรมหนานุ่ม กลิ่นน้ำหอมอบอวล นักการเมือง ข้าราชการใหญ่ นักธุรกิจชื่อดัง ล้วนเคยแวะเวียนเข้ามามีหญิงสาวนับร้อยชีวิตทำงานอยู่ในตึกนี้ บางคนบอกว่าค่าตัวสูงจนซื้อรถเก๋งได้เป็นคัน แต่เบื้องหลังความหรูหรา คือเรื่องสยองที่ไม่เคยถูกเปิดเผยออกไป หญิงสาวหลายคนเสียชีวิตอย่างลึกลับในห้องบริการ บางรายจมน้ำตายในอ่างน้ำวน ทั้งที่เพิ่งหัวเราะพูดคุยกับแขก บางรายถูกพบเป็นศพในตู้กระจกรอยยิ้มแข็งทื่อยังติดอยู่บนใบหน้า ข่าวมักจะถูกปิดเงียบ ไม่ให้แพร่งพรายออกไป เพราะมีผู้มีอิทธิพลคอยกดเอาไว้ เล่ากันว่า หญิงสาวบางคนที่ตายในตึกนี้ ไม่เคยได้ไปผุดไปเกิด กลางคืน หากเดินผ่าน จะได้ยินเสียงเคาะกระจกเบาๆ เสียงเหมือนคนพูดกระซิบว่า ช่วยฉันออกไปทีและบางครั้งยังเห็นเงาผู้หญิงนั่งอยู่ในตู้ ทั้งที่ตึกปิดไปนานแล้ว ความหลอนของที่นี่ไม่ได้จบแค่ผี ในช่วงที่ตึกยังเปิดอยู่ มีแขกบางคนถูกทำร้ายถึงตาย เพราะทะเลาะกับผู้หญิง หรือไม่ก็ถูกคนในแก๊งคุมสถานที่จัดการ ข่าวเงียบหาย แต่ร่องรอยความตายยังคงวนเวียนอยู่ ทำให้ตึกแห่งนี้ค่อยๆเสื่อมโทรมลง จนในที่สุดต้องปิดตัวไป แต่ทุกวันนี้แม้ตึกจะร้างแล้ว กลับยังมีข่าวลือจากคนชอบลองดี บางคนท้าเข้าไปในตอนกลางคืน บางคนบอกเห็นผู้หญิงชุดแดงยืนมอง บางคนหายตัวไป ไม่กลับออกมาอีกเลย เรื่องของคืนนี้เริ่มจากกลุ่มเพื่อนนักเที่ยวสามคน บอลชายหนุ่มวัยสามสิบต้นๆ ใจนักเลง นิสัยขี้คุย โอ้อวดไปทั่วว่าเคยลองของแปลกมานักต่อนัก เขาเป็นพวกไม่กลัวอะไร ยิ่งใครห้ามยิ่งอยากลอง และชอบพูดคำติดปากว่า เฮ้ย ผีที่ไหนมีจริงวะ ของพวกเนี้ยกูผ่านมาหมดแล้ว เก่ง เพื่อนสนิทของบอลอายุน้อยกว่าเล็กน้อย นิสัยกวนๆ ปากคม ชอบเรื่องบันเทิงยามค่ำคืนไม่แพ้กัน เขาเป็นคนที่หลงไหลในตำนานลี้ลับ ชอบท้าทายสิ่งที่คนอื่นกลัว เวลาเมายิ่งชอบยุเพื่อนให้ทำอะไรแผลงๆ แมน คนสุดท้าย อายุใกล้เคียงกัน เป็นคนเงียบกว่าเพื่อนสองคน ไม่ค่อยชอบเรื่องลองดี นิสัยค่อนข้างเรียบร้อย แค่ดื่มบ้างเวลาเพื่อนชวน ในกลุ่มเพื่อนๆมักล้อว่าแมนเป็นคุณชาย เพราะไม่ชอบเที่ยวผู้หญิง แต่จริงๆแล้วเขาแค่ไม่อยากมีปัญหา และเชื่อในเรื่องลี้ลับมากกว่าคนอื่น คืนนั้นทั้งสามเพิ่งออกมาจากผับย่านชานเมือง แก้วเบียร์และวิสกี้ยังทำให้เลือดร้อนเผา บอลเดินโซเซออกมาพร้อมบุหรี่ในมือ หัวเราะเสียงดัง เฮ้ย คืนนี้กูยังไม่อยากกลับว่ะ หาอะไรสนุกสนุกกันต่อดีไหม เก่งเสริมทันที เฮ้ย กูเคยได้ยินมานะ แถวเนี้ยมีอาบอบนวดเก่า ชื่อนวลนภา เขาว่ากันว่าผีดุมาก แต่ของเขาเด็ดสุดๆ มีสาวชุดแดงที่ใครเห็นก็ห้ามใจไม่อยู่ แมนหน้าซีดทันที เขารู้จักชื่อเสียงตึกนี้ดี อย่าบอกนะว่ามึงจะไปจริงๆ กูเคยได้ยินว่ามีคนตายที่นั่นเยอะ แล้วตอนเนี้ยตึกมันก็ร้างแล้วนะ แต่บอลกลับหัวเราะเสียงดัง ผีที่ไหนวะ กูไม่เชื่อหรอก กูจะไปลองให้รู้ไปเลย เก่งรีบยุเสริม เออ ไปดิ ไปลองกันคืนนี้แหละ เดี๋ยวจะรู้ว่ามีจริงไหม แมนพยายามห้าม กูว่ากลับเถอะ กูไม่โอเคว่ะ แต่สุดท้ายเสียงหัวเราะของเพื่อนสองคนกับความคึกคะนองหลังเหล้าเมาทำให้เขาจำใจต้องเดินตามไป พวกเขาขับรถออกจากผับ ผ่านถนนมืดๆที่ไร้ผู้คน ไฟถนนกระพริบเป็นช่วงๆ จนกระทั่งตึกสูงสีมนปรากฏขึ้นตรงหน้า ป้ายไฟสีแดงกระพริบวูบวาบ แม้จะร้าง ข่าวเงียบหาย แต่ร่องรอยความตายยังคงวนเวียนอยู่ ทำให้ตึกแห่งนี้ค่อยๆเสื่อมโทรมลง จนในที่สุดต้องปิดตัวไป แต่ทุกวันนี้แม้ตึกจะร้างแล้ว กลับยังมีข่าวลือจากคนชอบลองดี บางคนท้าเข้าไปในตอนกลางคืน บางคนบอกเห็นผู้หญิงชุดแดงยืนมอง บางคนหายตัวไป ไม่กลับออกมาอีกเลย เรื่องของคืนนี้ เริ่มจากกลุ่มเพื่อนนักเที่ยวสามคน บอลชายหนุ่มวัยสามสิบต้นๆ ใจนักเลง นิสัยขี้คุย โอ้อวดไปทั่วว่าเคยลองของแปลกมานักต่อนัก เขาเป็นพวกไม่กลัวอะไร ยิ่งใครห้ามยิ่งอยากลอง และชอบพูดคำติดปากว่า เฮ้ย ผีที่ไหนมีจริงวะ ของพวกเนี้ยกูผ่านมาหมดแล้ว เก่ง เพื่อนสนิทของบอลอายุน้อยกว่าเล็กน้อย นิสัยกวนๆ ปากคม ชอบเรื่องบันเทิงยามค่ำคืนไม่แพ้กัน เขาเป็นคนที่หลงไหลในตำนานลี้ลับ ชอบท้าทายสิ่งที่คนอื่นกลัว เวลาเมายิ่งชอบยุเพื่อนให้ทำอะไรแผลงๆ แมน คนสุดท้าย อายุใกล้เคียงกัน เป็นคนเงียบกว่าเพื่อนสองคน ไม่ค่อยชอบเรื่องลองดี นิสัยค่อนข้างเรียบร้อย แค่ดื่มบ้างเวลาเพื่อนชวน ในกลุ่มเพื่อนๆมักล้อว่าแมนเป็นคุณชาย เพราะไม่ชอบเที่ยวผู้หญิง แต่จริงๆแล้ว เขาแค่ไม่อยากมีปัญหา และเชื่อในเรื่องลี้ลับมากกว่าคนอื่น คืนนั้น ทั้งสามเพิ่งออกมาจากผับย่านชานเมือง แก้วเบียร์และวิสกี้ยังทำให้เลือดร้อนเผา บอลเดินโซเซออกมาพร้อมบุหรี่ในมือ หัวเราะเสียงดัง เฮ้ย คืนนี้กูยังไม่อยากกลับว่ะ หาอะไรสนุกสนุกกันต่อดีไหม เก่งเสริมทันที เฮ้ย กูเคยได้ยินมานะ แถวเนี้ยมีอาบอบนวดเก่า ชื่อนวลนภา เขาว่ากันว่าผีดุมาก แต่ของเขาเด็ดสุดๆ มีสาวชุดแดงที่ใครเห็นก็ห้ามใจไม่อยู่ แมนหน้าซีดทันที เขารู้จักชื่อเสียงตึกนี้ดี อย่าบอกนะว่ามึงจะไปจริงๆ กูเคยได้ยินว่ามีคนตายที่นั่นเยอะ แล้วตอนเนี้ยตึกมันก็ร้างแล้วนะ แต่บอลกลับหัวเราะเสียงดัง ผีที่ไหนวะ กูไม่เชื่อหรอก กูจะไปลองให้รู้ไปเลย เก่งรีบยุเสริม เออ ไปดิ ไปลองกันคืนนี้แหละ เดี๋ยวจะรู้ว่ามีจริงไหม แมนพยายามห้าม กูว่ากลับเถอะ กูไม่โอเคว่ะ แต่สุดท้ายเสียงหัวเราะของเพื่อนสองคนกับความคึกคะนองหลังเหล้าเมาทำให้เขาจำใจต้องเดินตามไป พวกเขาขับรถออกจากผับ ผ่านถนนมืดๆที่ไร้ผู้คน ไฟถนนกระพริบเป็นช่วงๆ จนกระทั่งตึกสูงสีมนปรากฏขึ้นตรงหน้า ป้ายไฟสีแดงกระพริบวูบวาบ แม้จะร้าง แต่แสงไฟนั้นยังส่องกระพริบเหมือนมีคนเปิดใช้งาน บอลตื่นเต้นแทบจะกระโจนลงจากรถ นี่แหละตึกที่ใครๆพูดถึง คืนนี้กูจะเป็นคนพิสูจน์เอง แมนได้แต่นั่งนิ่ง ใจเต้นแรง เขารู้สึกเหมือนบางอย่างกำลังรอพวกเขาอยู่ในความมืด และมันไม่ใช่สิ่งที่ควรถูกพบเจอเลย บทที่สาม บันไดแดงและหญิงสาวในตู้กระจก ทั้งสามเดินเข้าไปในตึก ล็อบบี้เงียบสนิท ไม่มีพนักงานต้อนรับ มีแต่แสงไฟสลัวสลัวและเสียงเพลงเก่าๆเบาๆ ด้านในเป็นตู้กระจกเรียงยาว มีผู้หญิงนั่งอยู่หลายคน แต่สิ่งที่แปลกคือ ทุกคนหน้าเหมือนกันหมด หญิงสาวผมยาว ใส่ชุดรัดรุ่มสีแดง ยิ้มแปลกๆให้พวกเขา บนตื่นเต้นเลือกทันที เอาคนนี้ เก่งก็เลือกอีกคน ส่วนแมนลังเล แต่ก็ถูกดันเข้าไป ห้องกระจกดำ แต่ละคนถูกพาแยกไปยังห้องที่คล้ายห้องนอน มีอ่างอาบน้ำใหญ่ และกระจกเงาบานโตตรงผนัง ผู้หญิงที่อยู่กับพวกเขาไม่พูด ไม่หัวเราะ มีแต่รอยยิ้มแปลกๆ บอลเริ่มเล่นหัวเราะ บอกว่านี่มันฟินกว่าที่คิดอีก แต่ทันใดนั้น กระจกในห้องเขากลับสั่นสะเทือน เงาสะท้อนของผู้หญิงกลับไม่มีหัว ความสุขกลายเป็นฝันร้าย เก่งก็เช่นกัน เขากำลังจะกอดหญิงสาว แต่กลับเห็นร่างเธอเต็มไปด้วยรอยแผลเหมือนถูกมีดกรีด เลือดไหลเปื้อนผ้าปูสีขาว เธอกระซิบว่า ช่วยฉันที ก่อนจะหัวเราะเสียงดัง จนไฟทั้งห้องดับพรึบ แมนที่พยายามไม่ทำอะไรเกินเลย กลับเห็นผู้หญิงนั่งนิ่ง ๆ เธอหันมาช้า ๆ แล้วพูดว่า เธอดีแล้ว อย่าลองดีเหมือนเพื่อนของเธอ คืนนั้น ทุกอย่างเหมือนนรก
เสียงกรีดร้องของบอลดังลั่นทะลุกำแพง แมนสะดุ้งเฮือก รีบวิ่งพุ่งไปทางห้องข้างๆ เขาเปิดประตูออกมา สิ่งแรกที่เห็นคือ เก่ง นอนนิ่งในอ่างน้ำ ผิวน้ำเปลี่ยนเป็นสีแดงฉาน เลือดผสมกับฟองสบู่ไหลล้นขอบอ่าง บนร่างเก่งเต็มไปด้วยรอยข่วนเหมือนถูกกรงเล็บขนาดใหญ่ฉีก เก่งลืมตาขึ้นมาเพียงชั่ววินาที ปากเขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่ออกมาคือน้ำสีแดงที่ไหลพุ่ง ราวกับเลือดพ่นจากลำคอ จากนั้นร่างเขาก็ทรุดแน่นนิ่งลงอีกครั้ง บอลเองนั่งชิดผนัง ตาเบิกโพลง ใบหน้าขาวซีด แต่สิ่งที่ขาดหายไปคือหัว เลือดสาดเต็มกระจกเงา ขณะที่เงาสะท้อนในกระจกยังคงเห็นบอลกำลังยิ้ม ยิ้มกว้างจนผิดรูป แมนตัวสั่น หันไปรอบๆในเงากระจก เขาเห็นหญิงสาวชุดแดงหลายสิบคน แต่ในห้องจริงกลับไม่มีใคร ทุกเงามองเขาพร้อมกัน รอยยิ้มยกขึ้นพร้อมๆกัน ก่อนที่กระจกทั้งบานจะแตกเปรี้ย เศษกระจกพุ่งกระจายรอบห้อง เสียงฝีเท้าดังมาจากโถงทางเดิน กึก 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 แมนเหลียวไปเห็นร่างผู้หญิงในชุดแดงเรียงราย มากันเป็นแถวยาวสุดสายตา แต่ละคนหน้าเหมือนกันหมด ตายังว่างเปล่าเหมือนตุ๊กตา ริมฝีปากแห้งแตก แต่กลับยิ้มไม่หุบ พวกเธอหัวเราะเบาๆพร้อมกัน เสียงนั้นก้องสะท้อนเหมือนดังกว่าร้อยคน เสียงหัวเราะเริ่มกลายเป็นเสียงกรีดร้องแหลมบาดหู ไฟในตึกกระพริบติดติดดับดับๆ ทุกครั้งที่ไฟดับ หญิงสาวเหล่านั้นจะขยับเข้ามาใกล้ขึ้น ครั้งละก้าวสองก้าวจนกระทั่งพวกเธอยืนห่างจากแมนไม่ถึงเอื้อมมือ แมนร้องลั่นวิ่งหนีสุดแรง เขาพุ่งลงบันไดที่เต็มไปด้วยเลือดเปียกแฉะ กลิ่นคาวโชยแรงเหมือนอยู่ในโรงเชือด เสียงฝีเท้าหญิงสาวยังตามมาไม่ห่าง บางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบคว้าข้อเท้าไว้ แต่ทุกครั้งที่หันกลับไป ไม่มีใคร ในที่สุดเขาก็วิ่งถึงล็อบบี้
และนั่นเขาเห็นผู้หญิงชุดแดง นับร้อย ยืนเรียงรายรออยู่ก่อนแล้ว ทุกสายตาจ้องมาที่เขา พร้อมรอยยิ้มเดียวกัน เหมือนกับว่า ตึกทั้งตึกเต็มไปด้วยพวกเธอ เสียงหัวเราะดังสนั่น จนแก้วหูแทบแตก บางคนเริ่มกรีดร้อง บางคนคลานสี่ขามา บางคนปีนตามกำแพงลงมา ราวกับฝูงสัตว์กระหายเลือด แมน วิ่งฝ่าพวกเธอออกไป หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด จนกระทั่งทะลุประตูออกมาได้ ลมหายใจหอบหนัก เขาหันกลับไปมองตึกทั้งหลัง ไฟทุกดวงดับสนิท ป้ายไฟสีแดงที่เคยกระพริบก็หายไป เหลือเพียงความมืดมิด และความเงียบงันที่ไม่ควรมีในตึกหกชั้น แต่ในหูของเขายังได้ยินเสียงกระซิบเบาๆใกล้หูว่า คืนนี้ เธอรอด แต่ครั้งหน้า เธออาจไม่
แมนวิ่งหนีออกมาจากตึกได้ เขาหอบหายใจเหมือนจะขาดใจ มองรอบๆเห็นเพียงถนนเงียบๆ กับแสงไฟถนนกระพริบ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีร่องรอยเพื่อนของเขาเลย เขานั่งฟุบอยู่ข้างถนนจนเช้า ในหัวเต็มไปด้วยภาพเก่ง นอนเลือดท่วมอ่าง ภาพบอลไร้หัว และร่างหญิงสาวชุดแดงนับร้อยที่หัวเราะลั่น รุ่งเช้า แมนกลับไปที่ออฟฟิศ เพื่อนร่วมงานหลายคนทักว่า เมื่อคืนไปไหนมา หน้าซีดเชียว เขาไม่กล้าตอบ ได้แต่นั่งเงียบ ก่อนจะรวบรวมความกล้าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟัง แต่ทุกคนหัวเราะออกมาว่า แกเมาไปเองหรือเปล่าวะ บอลกับเก่งยังนั่งอยู่นี่เลย แมนชะงัก ค่อยๆหันไป แล้วก็เห็น บอลกับเก่งนั่งอยู่ที่โต๊ะข้างๆจริงๆ พวกมันยกมือขึ้นโบก พร้อมรอยยิ้มกว้าง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนเลย แต่สิ่งที่ทำให้เลือดในกายแมนเย็นวาบ ก็คือ ทั้งสองคนตัวซีดมาก ดวงตาขาวโพลน ริมฝีปากแตกแห้ง บนคอของเก่ง ยังมีรอยข่วนเหมือนเมื่อคืน ส่วนบอลคอเอียงผิดรูปเหมือนหัวถูกหัก แมนกระพริบตา ภาพนั้นก็หายไป ทั้งสองกลับมาดูปกติ หัวเราะคุยกับเพื่อนร่วมงาน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืน วันต่อมา แมนเริ่มฝันร้ายซ้ำๆทุกคืน ฝันว่าเขายังติดอยู่ในตึกนวลนภา หญิงสาวชุดแดงยืนล้อมรอบ หัวเราะพร้อมกัน และในฝันเขาเห็นเพื่อนทั้งสองนั่งอยู่ตรงกลาง ค่อยๆหันมามองเขา ยิ้มกว้างจนปากฉีกถึงหู แล้วพูดพร้อมกันว่า คราวนี้ถึงตาแกแล้ว เรื่องของอาบอบนวดร้าง ที่ชื่อนวลนภา ยังคงเป็นตำนานในหมู่คนชอบลองดี ใครเข้าไป บางครั้งก็กลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่กลับมายังเป็นคนเดิมหรือเปล่า คืนนี้คุณได้ฟังเรื่องราวของ นวลนภา อาบอบนวดร้างที่ใครก็ตามคิดจะลองดี มักไม่มีใครกลับมาเป็นเหมือนเดิม บางคนอาจหายตัวไป บางคนอาจกลับมา แต่ไม่ใช่ตัวตนเดิมที่เคยเป็น เรื่องนี้จะจริงหรือไม่จริง ไม่มีใครกล้ายืนยัน แต่ถ้าคุณเผลอขับรถผ่านตึกเก่า ที่ไฟนีออนยังคงกระพริบอยู่ และเห็นผู้หญิงชุดแดงยืนยิ้มให้คุณในความมืด โปรดจำไว้ อย่าได้หันกลับไปมองเป็นครั้งที่สอง เพราะบางที เธออาจตามคนกลับบ้านไปแล้วก็ได้